โยนออกไปที่ว่างถึงซาลาวิ่งมาวิ่งมาตาเข้ามาลุยดิอาซัดลูกนี้โตโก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  ตุงดาข่ายเปิดสากมาแค่หานาทีแฟนหงได้ดีใจก่อนเปิดออกไปด้านขวาซาลาวิ่งมาปาดเข้ามาลุยดิอาสแต่ลูกนี้เน้นๆเรียบร้อยโรงเรียนลิเวอร์พูลจังหวะต่อไปทีมเวิร์คของลิเวอร์พูลเคาะกันไปเคาะกันมาให้มานี่ยกไปซาลาหลุดออกไปมึงโลด มานี่ยกไปลูกนี้ซาลาหลุดไปแล้วซัดลูกนี้โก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  เรียบร้อยลูกที่สองผ่านไป เนี่ยครับมึงจังหวะโจมตีจ่ายกันไปเคาะกันมาเคาะไปเคาะมามานี่ยกไปลูกนี้ซาลาหลุดออกไปแปรซ้ายเน้นๆเรียบเรียบร้อยได้แค่เมิดสตีดจังหวะต่อไปลุยดิอาซขอบรรเลงจัดเองซัดลูกนี้ไปมึงเลยจับบอลได้หัวเขตโทษซัดลูกนี้โอ้ ดีแค่รับสบายจังหวะนี้แมนยูโตตอบมาทางซานโชจีมาทางอเล็กซานเดอร์อาโนประสานงานกับบรูโน่
จีใส่อเล็กซานเดอร์โนโยกแล้ว
ซานโชจีมาแล้วจีมาแล้วตัดเข้าไปตัดเข้าไปจ่ายให้บรูโน่บรูโน่ทำชิงหนึ่งสองยกมาให้ขึ้นมาซานโชแต่ลูกนี้ซัดลูกนี้โอ้รับสบายครับมาอีกแล้วการประสานงานสวยๆของลิเวอร์พูลทีมเวิร์กปานติกีตากะของเกาะอังกฤษเลอประสันจีมาออกซ้ายไปให้ลุยดีอาร์ลุยดีอาร์ตากเข้ามามาในซัดลูกนี้แบบจับตุ้งตาข่ายโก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 
ไหลมาให้กับบรูโน่ งัดชิงหนึ่งสอง มาทางของซานโชซานโชยิง ครั้งแรก
เรียบร้อยโรงเรียนโรงเรียนลิเวอร์พูลลูกที่สามโกโกโก ครับโรเบอร์สันให้ดีอาร์ลุยดีอาร์หักเข้ามามานี่บอจับสับลูกนี้ดีเคอาเมิดสีจังหวะนี้ท้ายเกมแล้วลิเวอร์พูลก็ยังบุกอย่างต่อเนื่องมาทางซ้ายโชตาโชตาโชทะลุการจ่ายบอลยังสวยให้ซาลาหลุดเข้าไปลูกนี้ซาลายกลูกนี้เดกาเมิดสิทธิ์โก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  สี่ลูกแล้วครับพี่น้องเอ้ยศึกแดงเดือดลิเวอร์พูลจัดการสี่ประตูสมบูรณ์พูนผลส่งให้ขึ้นเป็นจ่าฝูงเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปกันลุ้นผลของเรือใบแมนซิตี้ผลการแข่งขันสิเป็นจังใดว่ากันต่อไปนี่ท้ายเกมได้เตะมุมอีกอเล็กซานโดอาโนเปิดเข้าไปมงลูกนี้โอ้เกือบได้ประตูปิดท้ายลูกที่หาเปียง นิดเดียวจบเกมลิเวอร์พูลกำชนะเก็บสามแต้มเต็ม